มังงะเรื่องพ่อของฉันเป็นเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ 18 ชินเหยวปู่ไม่ได้เข้าไปยุ่งเรื่องครอบครัวของหลานเลยในช่วงหลายปีมานี้ แต่หลานก็ได้รับสิ่งที่ควรจะมีใช่ไหม คุณปู่พูดถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ปู่อยากให้หลานช่วย นี่เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับตระกูลเจียงของเราทุกคน หลานคงไม่ปฏิเสธใช่ไหม ช่วยเหรอ คุณปู่หยุดล้อเล่น หนูจะไปมีความสามารถขนาดนั้นได้ยังไง ฟังจากสิ่งที่เธอพูด หมายความว่าเธอไม่ต้องการที่จะช่วยใช่ไหม คุณพ่อ คุณปู่ หนูว่าเธอแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ ถ้าไม่มีอาสามครอบครัวนี้ก็แค่หมาตาขาวเท่านั้น เธอก็พูดเกินไปใช่ไหม และหากมีบางอย่างที่เธอแก้ไม่ได้ แล้วฉันจะทำอะไรได้ ถ้าอย่างนั้นปู่ขอพูดตามตรงเลยแล้วกันว่า มีคนใหญ่โตสนใจในตัวหลาน ตราบใดที่หลานตอบตกลง ตระกูลเจียงของเราจะมีสิทธิ์เข้าร่วมงานเลี้ยงปิ่นไห่ ปู่คิดว่าหลานคงไม่ปฏิเสธใช่ไหม คุณปู่หยุดพูดเล่นได้แล้ว หนูมีลูกแล้วใครจะมาสนใจหนู ฮ่าฮ่า เธอควรมองตัวเองให้ดีๆบ้าง ถ้าคนอื่นไม่สนใจว่าเธอมีลูกแล้ว เธอก็ควรจะขอบคุณเขาคนนั้นโดยไม่เขินอาย เจียงชินเหยว่ เธอต้องทำให้ชัดเจนว่าวันนี้เราไม่ได้ขอร้องเธอ แต่ช่วยให้เธอรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี ฉันไม่เห็นด้วย ฉันมีสามี มีลูกแล้ว ฉันไม่ใช่ของเล่นที่ใครจะเล่นได้ตามใจชอบ ของเล่นเหรอ หึ เป็นของเล่นก็ยังดีกว่าอยู่กับขยะพิการนั่นไม่ใช่หรอ หลินเฟิงไม่ใช่ขยะ ไม่หรอกมันนั่นแหละขยะ ฉันเห็นเธอนั่งเฝ้าคอยขยะนั่นทุกวัน มีแต่เสียเวลาเปล่าๆ พอแค่นั้นแหละ ตราบใดที่หลานทำให้เขาคนนั้นพึงพอใจได้และได้รับคุณสมบัติเข้างานเลี้ยงปิ่นไห่ ตระกูลเจียงจะจดจำความดีนี้ไว้ ฉันไม่เห็นด้วย ฉันเจียงชินเหยว่จะไม่ยอมทำเรื่องน่ารังเกียจแบบนั้น ถ้าหากพวกคุณอยากได้คุณสมบัติเข้างานมาก พวกคุณก็ทำด้วยตัวเองไปเถอะ ปากดี เจียงชินเหยว่ ถ้าเธอไม่เห็นด้วย เธอกำลังทำให้ตระกูลเจียงของเราสูญเสีย เป็นคนบาปของตระกูลเจียงของเรา เธอรู้ผลที่จะตามมาไหม ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือก และฉันไม่ยอมทำตามที่พวกคุณต้องการ การเผชิญกับความยุติธรรมในตระกูลเธอต้องพูดถึงคุณสมบัติหรืออะไรฉันไม่สนใจ ถ้าเธอไม่ตกลงบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับสามีขยะของเธอก็ได้ เธอคิดว่ายังไงล่ะ ฉันไม่ชอบหน้าเธอมานานแล้ว เธอมีอะไรดี ทำไมทุกคนถึงต้องรายล้อมเธอด้วย นอกจากความสวยนิดหน่อยนั้นเธอมีอะไรอีกบ้าง ฟังให้ดี ตอนนี้เธอมีสิทธิ์เลือกระหว่างมีชีวิตอยู่หรือตายไป นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธอ ตกลง ฉันสัญญา ตราบใดที่เธอสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายครอบครัวของฉัน ตราบใดที่เรามีคุณสมบัติในการเข้าร่วมงานเลี้ยงปิ่นไห่ ปู่รับประกันว่าพวกเขาจะปลอดภัย ไปให้พ้น เราจะโทรหาเธอเมื่อถึงเวลา หลินเฟิง ปู่ของฉันบอกว่าคุณชายตระกูลใหญ่ตกหลุมรักฉัน ตราบใดที่ฉันทำให้เขามีความสุข ตระกูลเจียงก็จะสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงปิ่นไห่ได้ ตลกจัง ฉันเองก็อาจจะได้ตั๋วเข้างานด้วย แต่ถ้าฉันไม่ตอบตกลง พวกเขาจะทำร้ายนายกับชินเอ๋อ หลินเฟิง นายจะเป็นอะไรไปไม่ได้ ชินเอ๋อเองก็เหมือนกัน ฉันขอโทษ ฉันมีแค่วิธีนี้ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่สามารถปกป้องนายได้ ตระกูลเจียง พวกแกกำลังรนหาที่ตาย อะ ชินเหยว รอจนกว่างานเลี้ยงปิ่นไห่มาถึง ฉันจะทำให้ทุกคนที่มารังแกเธอต้องชดใช้อย่างสาสม เฉียวชิง ฉันอยู่นี่ค่ะ นายท่าน ฉันหลินเฟิงจะเข้าร่วมงานเลี้ยงปิ่นไห่ ในที่สุดนายท่านก็กลับมา เข้าใจแล้วค่ะ นายท่าน ตอนที่ 19 คุณพ่อทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วเขาคนนี้คือ นี่คือคุณหลิว คุณหลิว ไปเรียกเจียงชินเหยว่ออกมา อย่าปล่อยให้คุณหลิวรอนาน ชินเหยว่ส่งลูกไปโรงเรียน แต่น่าจะกลับมาเร็วๆนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าถึงมากันเวลานี้ เรื่องดีๆ คุณหลิวต้องการเจียงชินเหยว่ ตราบใดที่เธอไม่ก่อความวุ่นวาย ครอบครัวของคุณจะได้รับสิ่งดีๆ อย่างไม่รู้จบในอนาคต จริงเหรอ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริง และเรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณตา แม่คะ เรากลับมาแล้ว ฮ่าฮ่า สิ่งที่ชุนหยานเจอในครั้งนี้มันดีจริงๆ ฮะ คุณตา มาที่นี่ทำไม ไม่ใช่ว่าคุณตาตัดขาดจากเราไปแล้วหรอ คุณตา เจียงชินเหยว่ เขาคือคุณหลิว วันนี้หลานจะต้องไปกับคุณหลิว ส่วนลูกของหลานเราจะดูแลแทนเอง ฮ่าฮ่า คุณเจียง ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน เด็กโง่ นี่เป็นโอกาสที่ดี ลูกต้องไม่ทำพลาดอีก เจียงชินเหยว่อยู่ต่อหน้าคุณหลิว ทำไมถึงไม่ทักทายเขา เดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าตระกูลเจียงของฉันไม่สั่งสอนคนในตระกูล ไม่เป็นไร เป็นเรื่องปกติที่จะกลัวชีวิตเมื่อเราพบกันครั้งแรก ให้ฉันแนะนำตัวเอง ฉันชื่อหลิวเจีย ฉันเป็นเจ้าของหลิวกรุ๊ป ยัยเด็กคนนี้ ตระกูลเจียง ดูเหมือนเธอจะไม่ต้อนรับฉันเลย นังตัวแสบ อะ เธอคิดว่าสิ่งที่พวกฉันพูดไปเมื่อวานเป็นเรื่องล้อเล่นหรือยังไง รีบไปขอโทษคุณหลิวเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ตอนนี้ปินไห่ทั้งหมดรู้แล้ว หลิวจือชุนจะเข้าร่วมงานเลี้ยงปินไห่ และคุณสมบัติในการเข้าร่วมนั้นยากยิ่งกว่าที่จะหาได้ แต่มันไม่ง่ายสำหรับตระกูลหลิวของฉันที่จะรับคนสองสามคน แต่ถ้าใครทำให้ฉันโกรธสถานที่ไม่กี่แห่งเหล่านี้จะหายไป อะ คุณหลิว ได้โปรดใจเย็นๆก่อน คุณตาของฉันได้จัดการเจียงชินเยว่จะอยู่กับคุณตลอดวันนี้ <laughs> สิ่งที่คุณต้องการเธอจะพอใจ อีกคนก็หน้าตาคล้ายกัน แต่ฉันต้องอยู่คนเดียว เธอต้องมากับฉันด้วย ฉัน ตราบใดที่คุณหลิวชอบพวกเขาทั้งพี่สาวน้องสาว เราจะปล่อยให้คุณทั้งคู่ แม่หนูไม่อยากไป คุณหลิวขอให้ลูกตามไปด้วยแค่นั้นเอง ถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่ของลูกจะปกป้องลูกเอง ไปกันเถอะสาวๆ อะ ภายในวันนี้ทำให้ฉันมีความสุขได้ พวกคุณจะได้ผลประโยชน์ที่ต้องการแน่นอน นั่นแหละ เจียงชินเยว่ เธอคิดยังไงกับลูกของเธอและคนพิการไร้ประโยชน์นั่น ฮึ เสี่ยวชิง ตัดสิทธิ์ตระกูลหลิว และเชิญแค่ชินเยว่ให้เข้าร่วมงานเลี้ยงปินไห่ ได้ค่ะ เชิญแค่คุณผู้หญิงเท่านั้น
ตอนที่ 20 หยุด คิดจะพานายหญิงเข้าไปนายยังไม่มีสิทธิ์ เธอเป็นใคร ถ้าไม่อยากตายก็ออกไปซะ สาวสวย ที่เธอพูด เธอหมายความว่าเธอหึงหรือเธออยากให้ฉันพาไปงานเลี้ยงปินไห่ด้วย ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่า คุณสมบัติของคุณหลิวในการเข้าร่วมงานเลี้ยงปินไห่ถูกยกเลิก อะไรนะ ผู้หญิงคนนี้มีเบื้องหลังยังไง ครั้งแรกเจอกันที่งานเลี้ยงวันเกิดพี่สาวของฉัน และครั้งที่สองเธอมาช่วยฉันไว้ ตระกูลหลิวของฉันมีมูลค่านับพันล้าน มันจะถูกยกเลิกได้ยังไงกัน เธอมีหลักฐานหรือเปล่า ฮึม ฉันไม่รู้จริงๆ พี่สาว ไปกันเถอะ อย่าทำให้ขายหน้าไปกว่านี้เลย เธอคิดจะไปไหน อย่าลืมว่าวันนี้พวกเธอยังคงต้องอยู่กับฉัน ฉันจะทำให้เธอลืมสามีของเธอเอง การดูถูกนายหญิงถือเป็นการดูถูกนายท่าน ยกโทษให้ไม่ได้ เป็นแค่ขยะกล้าดูถูกนายหญิงงั้นหรอ เธอกล้าตบฉันเหรอ เธอไม่ตายดีแน่ ถ้าแกยังพูดอีกคำเดียว ฉันจะตัดลิ้นของแก พอแค่นั้น เจียงชินเยว่ วันนี้คุณหลิวได้รับบาดเจ็บ และการฆ่าทั้งครอบครัวเธอคงไม่เพียงพอที่จะชดใช้ได้ แต่นี่ฉันไม่ใช่คนผิด ฉันเคยพูดไปแล้ว หลิวเจียถูกยกเลิกคุณสมบัติเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงปินไห่ รวมไปถึงตระกูลเจียงทุกคน ยกเว้นคุณผู้หญิงท่านนี้เท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วม ฉันเหรอ เป็นไปได้ไหมที่คุณหลินในปากของเขาคือหลินจือชุน แต่ฉันไม่รู้จักหลินจือชุน ใช่ค่ะ คำเชิญสุดพิเศษจากท่านผู้นั้นถูกส่งมาทันที คุณคิดว่างานเลี้ยงปิ่นไห่เป็นเรื่องเล็กๆที่บอกว่าใครก็ตามที่อยากจะเข้าร่วมสามารถเข้าร่วมได้งั้นหรอ คำเชิญพิเศษไร้สาระชะมัด ขอโทษด้วยครับ คุณเจียงชินเยว่คือใคร ผมมาที่นี่เพื่อส่งคำเชิญถึงคุณเจียงชินเยว่ ส่งคำเชิญ คุณหวัง นี่คือคุณหวังจากกลุ่มผู้จัดงานเลี้ยงปิ่นไห่ ลุงหวาง บอกผมทีว่าตระกูลหลิวของผมไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วม นายเป็นใคร ทำไมนายพูดไม่รู้จักมารยาทบ้างเลย ลุงหวาง ผมหลิวเจียไงครับ หลิวหวางเป็นพ่อของผม ผมเคยมาทานข้าวกับคุณด้วย ตระกูลหลิวไม่สามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงปิ่นไห่ได้ในครั้งนี้ เนื่องจากลูกชายไร้ประโยชน์ของหลิวหวางอย่างนาย อะไรนะ ตระกูลหวางก้าวไปข้างหน้า ตระกูลหลิวถูกตัดสิทธิ์จริงหรอ
โยนเขาออกไป อย่าทำให้คุณเจียงมองสิ่งสกปรก ครับ ลุงหวาง ฉันผิดอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ขอโทษครับ คนไหนคือคุณเจียงชินเยว่ ฉัน นี่คือคำเชิญจากท่านหลินสำหรับงานเลี้ยงปิ่นไห่ที่จะจัดในอีกครึ่งเดือน คุณเจียงยินดีที่จะเข้าร่วมไหมครับ คุณหวาง ท่านหลินคนนี้เป็นคนเดียวกับที่มางานวันเกิดครั้งก่อนรึเปล่า ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ